มีผู้ที่ของขลังไม่มีวันเสื่อมคือผู้ที่ มีจิตธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ รวมอยู่ในคนคนเดียว ผู้นั้นจะอยู่ยงคงกระพัน ไม่มีผู้ใดโค่นได้
ไอ้สิงห์ หนีอะไรก็หนีพ้นนะเว้ยแต่มึงหนีกรรมตัวเองไม่ได้นะเว้ย ถ้ามึงอยากเป็นคนเหนือคน มึงต้องยอมแลกตัวตนกับศาสตราเว้ย
โอมชุ่มชื่นให้เป็นเนื้อเดียวกัน
มาอีกคนแล้วเหรอพวกจอมขมังเวท ไป ไปฆ่าพวกมันให้หมดไป
มาติยา มาติปิ โสคายะ ตาปสา โนมนา เทนัสสา
น้ำ ลม ไฟ เหลือแต่มึงและธาตุดิน
Stream แล้วที่ Monomax เท่านั้น